สวัสดีครับผมโจอเอรร็อกวูดครับวันนี้ผมจะมาแนะนําผลิตภัณฑ์กรีนจากเจลพลัสครับไปที่ทราบกันดีว่าพืชผักใบเขียวเป็นรากฐานของทุกชีวิตอีกทั้งยังเป็นแหล่งอาหารที่สาคัญต่อสิ่งมีชีวิตตั้งแต่จุลชีพตัวเล็กไปจนถึงสัตว์ใหญ่ทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ําซึ่งจะมีสารอาหารประเภทหนึ่งที่พบได้ในพืชที่เรียกว่าไฟตโตนิเตรน์ไฟโตนิเทรนจัดเป็นสารอาหารที่ไม่ใช่ทั้งแร่ธาตุหรือวิตามินแต่ให้คุณประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่าางมาก ผลิตภัณฑ์กรีนของเรารวบรวมคุณประโยชน์ของไฟตัวนิวเทรน้ไว้อย่างครบถ้วนในรูปแบบของเจลครับท่านจะได้รับสารอาหารที่จำเป็นในพืชผักใบเขียวทั้งหมดในหนึ่งเดียวแบบง่ายๆทำให้กรีนนั้นเนื้อกว่าผลิตภัณฑ์อื่นในท้องตลาดตรงที่ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติอันเปียมไปด้วยใยอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนอกจากนั้นกรีนยังใช้สูตรพิเศษที่ช่วยในการย่อยเพื่อการล้างสารพิษจากร่างกายอีกด้วยครับ ผมจะขอยกตัวอย่างวัตถุดิบสำคัญสักเล็กน้อยนะครับคลอเรลล่ามีส่วนช่วยแบคทีรียชนิดดีในร่างกายในการทำหน้าที่ย่อยและดูดซึมสารอาหารต่างๆเปปเปมินและสเปียมินช่วยในการสร้างสมดุลในกระเพาะและระบบการย่อยสปายรูลีนา่าที่จัดว่าเป็นสุดยอดอาหารอันอุดมไปด้วยสารพฤกษเคมีร่วมกับคลอรฟลจะช่วยบำรุงและล้างสารพิษในร่างกายพร้อมถั้งผักใบเขียวอันทรงคุณค่าเช่นบรอกลี่ผักโขมและอัลฟฟา,ฟา ทำให้การบริโภคกรีนเป็นประจำทุกวันส่งผลให้ท่านมีสุขภาพที่ดีและชีวิตมีความสุขขึ้นแน่นอนครับ